อาร์ตว่ะ
เดี๋ยวเราลอง snap ลูกซองดูนะครับ ผมแม่ง snap ไม่โดนเลย
ไหม
<laughs> ไม่โดนเลย แป๊บนึงนะขอปั๊มยาก่อนนะ เหมือนมีอีกตัวหนึ่งนะครับ
มาแล้วมัน
นี่
Marked a location.
โอ้โห
สวยครับพี่
เอาไปเลยสิบกะโหลกสลับ
โอ้พี่เตะโคตรเก่ง
ปีกนางฟ้าบินไปหาผู้ชาย น่าจะนอนแน่เลย นั่นไงผมผมเจอละ เรียบร้อยนะครับผม คือดีมากทุกคนเอาตรง
กดแจ้งเตือนรอแล้ว
เฮ้ยมึงขวาเก็บนานแล้วนะ เดียว
skill ต้นไม้จะถูกปิดใช้เร็วๆนี้
เอาละพี่เสก ครับ
โอ้โห มันก็ยังเหมือนทุกอีเวนต์นะที่แบบว่า
สวัสดี ไลลา
ห้ามให้ใช้ท้ายวงนะครับ
โอ้
โอ้โห เจ็บละ
โนหนึ่งคือโนหนึ่ง
บินไปดีกว่านะครับ มา ผมเก็บงานเลย
พี่
โอ้โห แรงมาก อันนี้ยอมแล้ว
ตัวหนึ่ง
skill
เดี๋ยวหมดแล้ว
ตาย
ผีเสื้อเนี่ย น่าจะโดน nerf แหละ รีบๆเล่นนะทุกคนเอาตรงๆ
มาพี่มาให้
ตัวสุดท้ายนะคนไม่รู้มันไปไหนเนี่ย หายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ
เฮ้ยตัวมันอยู่ไหนวะ พี่ชายกูดูวะ
Help! Marked a location. Marked a location.
รู้ได้ไงอ่ะ
เจอละ โอเคนะครับทุกคนเรียบร้อยไปแล้วนะครับก็ยังไงขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ดูจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด
โอ้ย
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ
โคตรโหโคตรตึง